รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งบ้านๆมือสองนะคะ มีอายุกันหน่อย แต่ใช้งานได้ดีค่ะทุกท่านรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าเก๋า มากๆเลยนะคะ เก่าแต่เก๋าค่ะทุกท่าน ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ ทนทานค่ะกับรถ Toyota soluna หยดน้ำ รถปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้ค่ะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้ได้เลยนะคะ สีสันภายนอกสวย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางดี ดอกยางยังหนาค่ะ เครื่องยนต์ดี เกียร์ดี สมบูรณ์ วิ่งใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างไม่มีเสียงดังนะคะ เกียร์ออโต้ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ลักษณะตามรูปนี้เลยนะคะ ดูรูปเบื้องต้นเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจค่ะทุกท่าน เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติ ระบบแอร์เย็นค่ะ ภายในสะอาดตามนี้เลยนะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ รถจอดอยู่ในเมืองเชียงรายค่ะ สนใจโทรคุยกันได้นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการนัดดูรถนะคะ โทรสายตรงหาผู้ขายเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ